จะกินอะไร กินอะไรก็ได
จะกินอะไรก็อะไรก็ได้
ก็
มีอะไรไม่กินไหมอ่ะ
ไม่กินผักแตงกวามะเขือ
เริ่มไม่ง่ายแล้วมึง
ไม่กินเนื้อแต่กินเนื้อได้
ครั้งแรกที่ลองกินเนื้อก็คือซอยจุ๊อะ
หูหู สวัสดีครับระบายระแบ
สวัสดีคร บระบายแล้ว
้มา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 ทุกคนทุกคนทุกคนวันนี้เราจะมา
เป็น
นี้
พูดในเรื่องของตัว ไก่
ของกิน
คือทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วก็น่าจะพออยู่ในสถานการณ์นี้บ้างในหลายๆครั้งจะกินอะไรกินอะไรก็ได
จะกินอะไรก็อะไรก็ได้
้ นิยามของคำว่า
กินง่าย
กินง่ายเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยคิดว่าคำว่ากินง่ายแปลว่าอะไร
อะไรก็ได้ง่ายๆแต่ไม่กินอะไรเลย
อะกินง่ายของพี่น็อตคืออะไร
ข้าวไข่เจียวทุกที่มีข้าวไข่เจียวเรากินง่ายแต่เราไม่กินผัก
เออ กินอาหารง่ายๆไปที่ไหนก็กินได้ไปภาคใต้ก็กิน
ก็คือ ได้
กินแกงใต้ได้ไปภาคเหนือก็กินพวกน้ำพริกได้ไปอีสานกินส้มตำได้
เรากินข้าวไข่เจียวได้
ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เฮีย
ภาคเหนืออาจจะไม่กินน้ำพริกที่มันมีมะเขือเทศขนมจีนอะไรนะที่น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
เราไม่กินแต่เราสามารถกินข้าวไข่เจียวได้ไงเรากินง่าย
อ่า อ่ะ กินง่ายแบบนี้แปลว่าอะไร
กินง่าย
แปลว่า
กินง่าย
อาหารง่ายแต่ไม่ได้ง่ายที่พฤติกรรม
แต่ แต่คนไม่ได้ง่ายคน
เออ
เออ
ไม่ได้ง่ายเลย detail
อะไรพี่เฟรมอ่ะ
อันนี้ก็เป็นคนง่ายๆกินง่ายอะไรก็ได้
อ่ะ
อืมง่ายยังไง
ยังไงยังไง
ก็
มีอะไรไม่กินไหมอ่ะ
ไม่กินผักแตงกวามะเขือ
เริ่มไม่ง่ายแล้วมึง
แล้วอาหารที่ชอบกินอ่ะ
ชอบอาหารญี่ปุ่น
แล้วพวกอาหารอีสาน
อีสานก็ชอบง่าย
ก็แปลว่าเป็นง่ายที่อาหารเหมือนเดิม
ใช่
สมมติว่าอาจจะถึงพักเที่ยงต้องไปกับเพื่อนหรือไปกับ
อืม
อืมอืมอืม
ทีมอะ แล้วถ้าเพื่อนเลือกเรากินได้หมดเลยป่ะ
ได้หมด
อ่ะอันนี้กินง่าย
อันเนี้ยง่ายแต่แค่ว่าไม่กินผักถ้าเพื่อนชวนอ่ะง่ายแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแฟนอ่ะก็ยาก
เราจะ detail นี่นะ
มาเดี๋ยวนี้อ่อน
เรา detail ที่คนละ
เออ ไม่เป็นหรอ
ไม่เป็นไม่เป็น
อ๋อ
ทั้งสองคนไม่มีแฟน
เหมือนเดิม ฮะ
อ๋อ
เออ
ไม่มีไปก่อน
อ่ะแล้วแล้วแล้วกอป่ะกอป่ะ
อืม นี่ก็รู้สึกว่าเป็นคนกินง่าย
เออ
เป็นคนกินง่ายคือเดี๋ยวหากินได้เองไปกับใครก็ได้ร้านไหนก็ไปได้ประเภทไหนก็ไปได้
อ่า แล้วไม่ชอบกินอะไร
ไม่กินอะไรดีกว่า
ไม่กินเนื้อแต่กินเนื้อได้คืออย่างนี้
เคยเจอ
เป็นคนที่ปกติไม่ได้กินเนื้ออยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีเหตุปัจจัยอื่นๆเช่นการนับถือหรือว่าการที่บูชาใครอะไรเป็นพิเศษเปล่าไม่กินแค่ไม่กินเพราะว่าตอนเด็กๆน่าจะเคยกินแล้วรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแล้วแบบมันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบต่างจังหวัดอีกอ่ะก็คือเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นต่างๆอ่ะมันแบบคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยดีนิดนึงใช่ไหมหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้กินเนื้ออีกเลย
อืมอืมอืม ไม่ชอบ ต่างกับเรามากขอเล่าเรื่องกินเนื้อเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมากตั้งแต่เด็กเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะถ้ามีให้เลือกเลือกเนื้อเราจะเลือกเนื้อที่เป็นเอ็นแก้วเครื่องในเนื้อกินได้หมดอยู่มาวันหนึ่งถือเทพฮินดูอ่ะเขาก็จะไม่กินเนื้อเนาะเฮ้ยงงมากเราสามารถเลิกไม่กินเนื้อได้เลยทันทันที
อ่า อืม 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 อืมอืม
กลับไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออีกทีคือมีกลิ่นไม่รู้ตอแหลไปเองหรือเปล่าแต่เป็นกลิ่นที่แบบเออเราก็ไม่ได้อยากกินอ่ะทุกวันนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงตอนนี้ก็ไม่เคยกินเนื้ออีกเลย
อืมอืม อืม อืม
ตอนตอนแรกเลยอะความคิดแรกอะความคิดหลักคิดเก๋คิดเก๋ไม่เคยมีในชีวิตอย่างที่ไม่กินอะไรอะแล้วเฮ้ยเก๋ว่ะแต่ต่อไปคือเรานับถือจริงๆเราศรัทธาจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราทำได้นี่นะ
อืมอืมอืม ใครฉีกหนังไก่ไว้อ่ะ
เราไม่กินหนังไก่
เลิศมากซึ่งนี่กูชอบมากทุกคน
คือชาน่ะเมื่อก่อนอ่ะไม่กินเนื้อตั้งแต่เด็กเออน้ำถือจะไม่กินเนื้อ
อืม
อืม
แหละแล้ว
อืม
อืม
พอมากินเนื้อประมาณปีสองปีที่ผ่านมานี่เอง
นานมากเลยนะเว้ยถ้าไม่เคยกินมา
สเก็ตอ่ะ
ให้เดาไหมให้เดาไหมมามาเดาดีกว่าว่าเหตุสาเหตุหลักๆที่เป็น
เลยอ่ะ
อ่ะได้
กินเนื้อว่าหนึ่งผู้ชาย
พี่ก็ว่าผู้ชาย
อ่ะ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายอยู่แล้วเปรมเปรมทำได้ทุกอย่างผู้ชาย
เขาไม่ได้ชวนหรอกเขาเหมือนประมาณว่าเออทำไมไม่กินเนื้อทำไมไม่ลองอะไรอย่างเงี้ยแบบมันดีนะมันอร่อยมากเลยนะนะครั้งแรกที่ลองกินเนื้อก็คือซอยจุ๊
อืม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  อืมอืมอืม หู
โอ้โหโอ้โห
หู
มาถึงก็เลเวล
กูกินว่าไปกินสเต็กมึงซอยจุ
จริง
advance นะ
ขอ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 ไอ้เนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงเรื่องกินแล้วเล่าประสบการณ์ซอยจุให้ฟังหน่อยครับ
แต่มันยากจริง ไม่จริงๆไม่ชอบก็กินไปคำนึงกับมึงแต่แบบไม่ชอบอ่ะเออ
เออเออเออ
อืม
รู้สึกว่ามันขม
แล้วหลังจากนั้นได้กินอีกป่ะ
เออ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 
กินอย่างอื่นสเต็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ไม่แต่ความประทับแต่ความประทับใจแรกไม่ชอบแล้วยังกล้ากินต่อเนี่ยนะ
พอมันรู้สึกว่าอันนั้นดิบเราลองกินสุกดูซิ
ใช่
ชอบก๋วยเตี๋ยวอะไรแล้วจะสั่งแบบไหนที่สุด
ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กน้ำตก
เครื่องในใส่ได้ไหมลูกชิ้นใส่ได้ไหม
ใส่ได้ทุกอย่างเวลาไปสั่งก็คือบอกว่าเส้นเล็กน้ำตกเนื้อพิเศษ
ชอบกินกากหมูไหม
กินชอบมากแกบหมูชอบมาก
<laughs> มึงก๋วยเตี๋ยวเรือ
อีเนี่ยติดชูรส
เออ
นี่ชอบก๋วยเตี๋ยวเรือชอบมาก
หรอ
เออ
แล้วก็แต่เวลาสั่งใช่ป่ะด้วยความสองใจอ่ะถ้าร้านไหนมีสองถ้วยเล็กอ่ะก็จะสั่งมีมีหนึ่งเล็กหนึ่งแล้วเราก็จะเทมารวมกันเป็นถ้วยเดียว
อ่า
อ๋อกูอะชอบเย็นตาโฟคือไปก็ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านทุกที่ถ้ามีเย็นตาโฟร้านไหนจะจะดังต้มยำจะดังหมูตุ๋นจะดังกูเย็นตาโฟ
อ่าอ๋อ เออ
safe สุดเพราะว่าอีอีนาอีความชมพูของมันอะ
อืม
อืม
กูคิดว่ามันมาจากที่คล้ายๆกันแล้วก็จะเปลี่ยนบางอย่างเช่น
มันเป็นน้ำเต้า
เปลี่ยนผักบุ้งเป็นถั่วงอกไม่เอาเส้นปลาไม่เอาลูกชิ้นปลา
มันไม่ปืดหรอ
แห้งใหญ่เย็นตาโฟไม่เลือดไม่เต้าหู้จบทุกอย่างคือจบอร่อยเราเคยกินผัดกะเพราอะไรแปลกๆเฟรมก่อน
เห็นปะ ชอบกินกะเพราหมูสับผสมปลาหมึก
ใส่ผักใส่อะไรบ้าง
ชอบชอบไปกะเพราอย่างเดียว
อืมกรอบ
กูเป็นคนที่กินกะเพราอ่ะใส่ได้ทุกอย่างถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนหอมใหญ่ผักอีจุบอีจิบ
อ่าอ่าอ่า
กูใส่ได้หมดผัดเปียกๆได้เลย
เนื้อสัตว์อะไรก็ได้
เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ขอไม่ให้เนื้อแต่กูไม่กินใบกะเพรา
ก็จะเอากลิ่นชอบกะเพรากะเพราเครื่องในไก่ใส่โหระพา
เลย อ่า กะเพราไม่ใส่โหระพาปะ
ไม่ใส่ใส่แล้วขอใส่โหระพาสองใบกลิ่นมันหอม
ใช่
มีเมนูอาหารอะไรที่ห้ามกินผิดช่วงเวลาปะเช่น
อืม
ตอนเช้าไม่กินยำ
สำหรับเรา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 ไม่ fix
ได้ไหม
เราอยากกินตอนไหนก็กิน
คือ
ไม่ได้
เออจริงกูไม่ฟิกเลย
ได้เราได้
ข้าวต้มกินได้แค่ตอนเช้าเท่านั้นข้าวต้มที่เป็นข้าวต้มนะไม่ใช่ข้าวต้มกลับนะ
มา
เออ
เข้าใจ
ข้าวต้มแบบข้าวต้มไปข้าวต้มทรงเครื่องใส่
ข้าวต้มเครื่องข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้ง
ในถ้วย
ฉันตอนเย็นฉันก็กิน
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ก็อยากกินก็ป่วย
ไม่ ไม่ได้
วันวันไหนไอ้ feel sick อ่ะไอ้สั่งข้าวต้มมากินจริงๆตอนเย็นก็สั่งกินกลางวันก็กิน
ถ้าป่วยถ้าป่วยตอนเย็นให้กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่ feel sick เฉยๆไม่ได้ป่วยจริงอยากกินอะไรข้าวคอไม่อยากกินเส้นอ่ะข้าวต้มอ่ะ
ต้มจืด
ตอบโจทย์อยากกินข้าวต้มจบกินตอนไหนก็ได้ครับ
มึง ยำอ่ะก็กินไม่ได้เช้าไม่ควรกินยำยำส้มตำอย่างเงี้ย ส้มตำจะกินได้แค่ตอนเย็นหรือกลางวันบ่ายๆไปแล้ว
ตื่นมาทำส้มตำเลย
ไม่ได้
อยากกินหนักอยู่ที่ความอยากก็กินเลยแต่ประเด็นคือร้านส้มตำไม่ชอบเปิดเช้าเพราะมันต้องรอไก่สุก
ไม่อยากกินอ่ะ
ก็กินไม่ได้ mood and tone มันไม่ได้เธอ
ได้ฉันกินได้มันจะมีคนประเภทนึงอันนี้เป็น research เลยนะเขาจะมีความรับรู้กลิ่นแตงกวาที่ไม่ชอบ
กูไม่ชอบของมีกลิ่น
แต่มึงกินโหระพากิน
ไม่กิน ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นกินได้มันไม่ใช่กลิ่น
โหระพามันหอม
ผักชีปะล่ะ
หอมมึงว่าหอมมึงเคยไปสวนสัตว์ปะ
เออ
เคย
แล้วว่าเราซื้อตะกร้ายี่สิบอะอะไรก็ได้อะถั่วฝักยาว
เออ
อืม
เออไม่ชอบถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวแตงกวาเนี่ยแล้วกูไม่กินเลยก็คือกูไม่กินอาหารสัตว์ก็คือกูไม่กินอาหารสัตว์
อืม อืม ซึ่งกูชอบกินทุกอันเลยอะ
มะเขือเนี่ยไม่กิน
มะเขือก็ไม่กิน
มะเขือไหน
ทั้งปอกทั้งเทศ
มะเขือเออ
กูกินมะเขือเทศในข้าวผัดแต่ไม่กินมะเขือเทศในส้มตำเว้ย
ไม่แบบ กูอะตำปูปลาร้าใส่พริกเม็ดเดียวไม่มะเขือไม่ถั่วฝักยาวเหมือนตำเด็ก
อืม ไม่เลิศเพราะว่าเมนูอะมันไม่ครบ
แต่ใส่มะเขือได้เพื่อให้มีความแบบเวลาตำมันจะมี่แต่
ใช
อ่า
ถั่วฝักยาวใส่ไม่ได้จริงเหม็น
เออ
ซึ่งนี่เป็นคนชอบกระถินอย่างเงี้ย
ก็ถึงกินสตอกิน
แต่ตอกินแต่กระถินกระถิน
เราไม่กินมันมีกลิ่นมึง
ไหนสอนเพื่อนเรากินหน่อยคนใต้เราไม่ใช่คนใต้นะ
มันมีกลิ่นมันไม่มีกลิ่นเหรอ
แต่ก่อนเรากินไม่เป็นแต่พอกินเป็นปุ๊บว่าอร่อย
เออเมื่อก่อน เมื่อ โอ้
ไม่มันขมปะ
มึงต้องไปกินร้านที่เขาแบบเหมือนเป็นแบบสดๆอะแล้วแบบดีๆอะที่ไม่ใช่เม็ดใหญ่มากอะเม็ดเล็กๆมึงต้องลองกินเม็ดเล็กๆก่อน
อืม ลองลองก่อน
อืม
และไม่เราต้องเจอกับผัดที่มันอร่อยด้วยครั้งแรกต้อ่งผัดที่มันอร่อยหน่อย
เออใช
ก็ผัดปกติ
ใช่
ไม่มันผัดกะปิกับผัดน้ำพริกเผา
เลิศบ้านไอเลิศ
มันผัดกะปิกับผัดน้ำพริกเผาด้วยกอบต้องดูดีๆ
ผัดกะปิ
น้ำพริกเผาใส่อะไร
ผัดกะปิแนะนำ สตอผัดกุ้งน้ำพริกเผาไงแต่ไม่ใส่กะปิมะระกินมา
อืม
มาลากิน
มะระไม่กินเลย
มะระกินชอบ
ชอบมาก
กินไม่ได้เลยคือน้ำต้มมะระกูกินไม่ได้อีมะระที่ใส่หมูสับอะยัดยัดไส้หมู
มาก มะระยัดไส้
เออ
ยัดไส้ที่อะไรอะกูรู้สึกว่ากูน่าจะกินหมูสับกินอะไรได้กินไม่ได้เว้ยอีน้ำขมซดไม่ได้นะคะเธอมึงอย่างเงี้ยเรียกกินง่ายหรือกินยากวะ
ตัวหมูก็เหม็นตัวหมูก็ขม
ยากยาก
อ่ะเราไม่ชอบคนแบบไหนบนโต๊ะอาหารแบบว่าเวลาไปนั่งกินด้วยกันไม่ชอบคนที่เคาะจานกับเคาะช้อนส้อม
เออที่ต้องกินร่วมกันอ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีแบบ
เคี้ยวแจ๊บ
ไม่ชอบคนเคี้ยวน้ำแข็ง
เคี้ยว
มึงเล่าเรื่องนี้ก่อนเล่าก่อน
อี
มีรอบหนึ่ง
รำคาญ
มึงทุกคนเคี้ยวน้ำแข็งโกโก้
เว้ย no no มันจะมีคนหนึ่งเว้ย
มันเออ
ทุกคนเคี้ยวน้ำแข็งโกโก้
คือเราเองเราบอกเลยว่าเราชอบกินน้ำแข็งมากแล้วเราไปนี่กับอีเฟรมโรงหนังดูหนังฟรี
มันจะมีคนนึง
ว้ายแล้วน้ำแข็งในโรงหนังอ่ะ
เราชอบมากยังไม่ยุ่ง
น้ำแข็ง
มันชอบมาก
นั่นแหละเราชอบมากแล้วอีเฟรมไหนมาด่าว่ามึงเลิกเคี้ยวน้ำแข็ง
เออ
คือด้วยความที่มันตั้งใจดูหนังส่วนเราอ่ะเดี๋ยวยกเดี๋ยวเคี้ยวเดี๋ยวยกเดี๋ยวเคี้ยวเออ
อืม
อยู่ข้างหูอ่ะ
เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ใส่ไม่ดีเพราะว่าพอมาทำงานอีกที่นึงอ่ะหัวหน้าที่นั่งข้างๆเลยอ่ะบอกมึงเลิกเคี้ยวน้ำแข็งก่อนขนาดเราคือเราเอาจริงมันไม่รู้ตัวเพราะเราเราชอบกินน้ำแข็งมาก
อ๋อ เออเออเออ
เราก็เลยพยายามโอเคช่วงนี้ก็คือก็คือเลิกกินน้ำแข็งต่อคนกับคนอื่นก็จะมานั่งกินน้ำแข็งคนเดียวแต่ยังกินเหมือนเดิม
อืม
เราไปโรงหนังทุกครั้งอ่ะโอ้ยนี่พูดเลยต้องขอบคุณเฟรมนะทุกครั้งที่เราไปโรงหนังอ่ะเราจะไม่เปิดกระป๋ากระป๋องเพราะเราจะนึกถึงเฟรมตลอดเลยเว้ยมึงพูดถึงเรื่องน้ำแข็งเว้ยมันจะมีสมมติว่าทุกคนเหมือนกันทุกคนบนโลกเนี้ยซื้อกาแฟมาหนึ่งแก้ว
อืม
อืม
มันจะมีคนอยู่สองสองสองสามประเภทประเภทแรกก็คือค่อยๆกินกาแฟกินให้หมดพร้อมกับน้ำแข็งก็คือหมดแก้
อ่ะ
หรือประเภท
อ่ะ
หรือหรือกินกาแฟหมดแล้วน้ำแข็งได้ครึ่งเหลือครึ่งแก้วกูนี่
อืม
น้ำแข็งยังเต็มแก้วเลยกาแฟหมดกาแฟหมด แล้วทำไมกูต่อด้วยอะไรกูต่อด้วยการเปิดฝาเคี้ยวน้ำแข็งให้หมดอีเพื่อนยังน้ำแข็งไม่หมดจนน้ำแข็งมันละลายติดโต๊ะอ่ะ
เฮ้ยแต่อ๋อ <laughs> คือกูอะเป็นคนที่กินน้ำแล้วหมดทุกอย่างหมายความว่าหมดทั้งน้ำหมดทั้งน้ำแข็งจะกินให้หมดจนหมดแล้วมันจะมีบางคนอะที่ซื้อน้ำมาแต่ไม่เคยกินหมดเลยแม่มึงกูอะเป็นคนที่เห็นแล้วเสียดายอะไรแบบนี้มากแล้วแบบไอ้ซื้อไม่กินไม่หมดส่วนหนึ่งอะก็คือแล้วเหลือเยอะเลยนะเหมือนแก้วแก้วนึงอะกินไปประมาณแบบหนึ่งส่วนสี่อะคือเป็นคนกูเป็นคนที่เสียดายของกินมาก
อืม
เออเออ
ถ้าสังเกตคือจะกินหมดถ้าอิ่มมากๆแล้วอะอยากไปกินบุฟเฟ่ต์หรืออะไรอิ่มมากๆแล้วอะก็พยายามเล็มอยู่ดีเพราะว่าแบบเสียดายเป็นคนที่
อ่า
อืม
เสียดาย
กับอีกอันหนึ่งก็คือนิสัยที่แบบไม่ชอบเลยซึ่งเราบอกเลยว่านิสัยที่ไม่ชอบคือเกิดจากตัวเองเป็นคนกินเร็วหนึ่งถ้าไปกินกับเพื่อนอย่างเงี้ยสมมติว่าตักเฟรนช์ฟรายมาอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็วางปุ๊บเราจะกินเรื่อยๆเลยหยิบเฟรนช์ฟรายกินเรื่อยบางทีเพื่อนกินได้สองชิ้นแต่เรากินจนหมดจานแล้วเพื่อนบอกอ้าวไม่ได้กินเลย
เออ
เป็นคนกินเร็วเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนสั่งมาอีกจานเราก็กินต่อคือเรากินเร็วแล้วเราไม่แบบ
อืม
กินไม่หยุด
แต่ในขณะเดียวกันเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะไม่ให้เพื่อนกินนะแต่แค่มือละ
อ่ะเออเออเข้าใจ
อืม
เมาส์มันกินไปอย่างเงี้ยกับอีกอันนึงกินบุฟเฟ่กินเร็วในขณะ
เออ
เออ
ที่เพื่อนค่อยๆ
อืม
อืม
อิ่มและอยากกลับ <laughs> กูก็อายเลยวะแต่กูตักไอติมก็ได้กูตักไอติมสี่รอบอ่ะเพื่อนกูยังนั่งกินหมูอยู่เลยอย่างเงี้ยก็คือคนกินเร็วก็เนี้ยนิสัยที่แบบไม่ชอบไม่ชอบในตัวอาหารคือไม่ชอบตัวเองเลยกูพูดเลย
เออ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  เออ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 
แล้วก็เบื่อคนกินช้า
เออบางคนก็ช้าเกินบางคนเคี้ยวแบบ
กิน ช้าเกิน
แบบไหนเรียกช้า
ช้าเกินจนกูหมดไปสามรอบแล้วอ่ะ
มีมีคนรู้จักคนนึงอู้เขากินข้าวกันจนจะหมดไม่ได้แค่คนเดียวนะกินหลายคนด้วยจะหมดอยู่แล้วนี่ก็
อืม
นั่งเล็มแม่งนั่นแหละโทรศัพท์ทีเล็มที
มันมัวแต่เล่นโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้ตั้งใจกินปะ
ไม่บางคนบางคนกินช้าเคี้ยวน้องที่ออฟฟิศว่าน้องที่ทำมหาลัยอ่ะเคี้ยวหนึ่งคำแบบกูกินหมดจานแล้วคำเดียวยังไม่กลืนเลยนะแต่ครั้งที่ไม่
ไม่บาง กูก็เล่นโทรศัพท์ เออ เออ
เขาเขากินไอ้นี่ไงให้มันย่อยง่ายไง
ได้ทำอย่างอื่นเลย เขากินช้าแต่ ใช่แต่เขากินช้าไปไงแล้ว
กูไม่ชอบคนเคาะช้อนส้อมเว้ยเหมือนคลุกข้าวแล้วแบบเหมือนเคาะเคาะกันอะ
เออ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 
ซึ่งกูแบบไม่รู้ดิบอกไม่ถูกอะหรือว่าขูดจานข้าวเสียงดังคือไม่ได้มีอะไรเลยนะแต่รำคาญ
กินแล้วฟันขูดช้อน
อ๋อแควก
เออ
ส่วนใหญ่เจอกับผู้หญิง
เหรอ
กลัวลิปเลอะ
อีกอันหนึ่งเว้ยที่ที่รู้สึกว่าคือไม่ชอบพวกที่แบบทิ้งทิชชู่ไว้ในจานอาหารอะ
อุ้ย
หุยมึงอย่าดราม่านะคืออันนี้
ไม่ดราม่า
เคย
คือ
บางคนเป็นบางคนเป็นแหยง
กูเคยแต่ว่าพอหลังๆอ่ะคือเริ่มสังเกตเห็นว่าอ๋อ
ใช่
เออ
เขามีถังขยะก็ก็ไม่กล้าทิ้งแล้ว
เออ ไม่ต่อให้ไม่มีถังขยะกูก็จะเหน็บไว้ใต้แบบ
ไม่ได้ใต้จาน
อ๋ออ๋อเหน็บ
ใต้ใต้
ใต้
เหน็บ
จานอะไรอย่างเงี้ย
จานอย่างนี้ อ่ะสมัยก่อนยอมรับเลยว่าเคยเพราะว่าเราอ่ะพยายามจะเก็บทุกอย่างให้มันเรียบ
ใช
เอ่อ
แล้วเราอ่ะไม่รู้จะไว้ไหนเราก็ไปไว้ในจานแต่ตอนหลังเรารู้สึกแต่เรามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเพื่อนคนหนึ่งพูดได้เลยว่าเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งชื่อบิ๊กเราเราเป็นโรคกลัวทิชชู่เปียกไม่ไม่ได้กลัวทิชชู่เปียกที่เป็นเวทไว้
เออไว้ในนั้นไว้แบบเวลาเรายกไปทีเดียว บลิก
เออเออ
นะแต่กลัวทิชชู่ที่มันอยู่ใน
ใน
เออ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 อ๋ออ๋อมันมันหนีมันหนี
น้ำอ่ะ มันบอกมึงอย่าเอาไปทิ้งข้างในอย่างนั้นมันดูแบบเนี่ยแหละก็แบบ
อ่า
เออเออ
เป็นดาราเป็นทิชชู่เปียกเพื่อนเราใช่ไหมเอออย่างเงี้ยแล้วหลังๆนั้นเราก็เลยแบบ
อ่ะ เออ เออเออ
พยายามเช็ดและหาถังขยะที่เขามีทิ้งหรือว่า
อืมอืม
เต็มที่จะเหน็บไปข้างๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะพนักงานเอาไปรวมอย่างน้อยเขาได้รวมเรื่องเศษอาหารอ่ะกับกับแยกแยกขยะที่เป็นขยะอย่างหลอดอย่าง
ใช่อ่าใช่ใช่ แยกขยะ
เออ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 
ทิชชู่อะไรเงี้ยเอออันเนี้ยเราก็ แล้วก็คือไม่ได้ไม่ได้ไว้ในนั้น
เออตอนหลังไม่ทำตรงนี้
เออ
อีกแล้วเออ
ไม่เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพราะว่าเวลาหลายๆครั้งที่กูหันไปเห็นเวลาแยกๆอย่างนี้แล้วอ่ะพนักงานก็ใส่จาน
อืม เออใช่ใช่
เพราะว่าเขารวมรวมจานแล้วแล้วเขาก็ที่ที่เขาโกย
ไปล้างร้าน
คือ
ไปล้างร้าน
รวมจานเอารวมช้อนแล้วก็หยิบกวาดแล้วขึ้นซึ่งอ่ะก็ถือว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้วแต่หน้าที่อะไรก็ไม่รู้
เออ อ่ะถือว่าน้ำพริกร้านแล้วเออ อืม
เออเรื่องของกินมันมันเลิศเนาะมันแบบพูดได้เยอะอ่ะมันแบบทุกคนก็น่าจะเจอประสบการณ์แบบวันนี้กินอะไรกินอะไรก็ได้ง่ายๆ
เออมันเยอะอ่ะ อืม จริงๆใครมีอะไร
กินอะไรง่ายๆถูกๆเก๋ๆอ่ะ
เออเล่ามาได้
คืออย่างเงี้ยปกติอะรู้สึกว่าอยากกินอะไรให้กินอยากกินอาหารญี่ปุ่นให้กินอาหารญี่ปุ่น
เออ
อย่าไปหากินอย่างอื่นเพราะว่ามันจะคาใจแล้วมันจะ
อืม
ใช
กระวนก่ระวายท้ายที่สุดแล้วมึงจะกลับไปกินอาหารญี่ปุ่นอยู่ดี
อยากกินแล้วสุดท้ายไม่ได้กินอะไรที่ไม่ได้อยากกินแล้วคือแบบจะนอยอ่ะ
และอีถูกๆเก๋ๆนะลงท้ายด้วยแพงกว่าปกกว่าที่อยากจะกินเออ
แพงกว่าที่คิดไว้ตลอด แล้วอย่าเดินนะได้ร้านแรกแล้วอย่าเดิน ยิ่งเดินอ่ะมึงจะยิ่งไม่เจอร้านแล้วมึงจะขี้เกียจกลับมาร้านแรกแล้วแล้วมึงก็จะกินอะไรก็ได้สุดท้ายอ่ะ
เออ
หนึ่งไม่อร่อยสองกินอะไรวะสามแพง
เออ เออจริงอ่ะ
ฮันบอก
unbox ดีกว่าปะ
อัน
อ่ะอ่ะคืออะไร
อันนี้นะคะเล่าเล่าให้ฟังก็คือสั่งกล่องสุ่มมานะคะจาก
เราก่อนเราหน่อยอะไรอ่ะ
TikTok นะคะมีแบบธรรมดามีเป็นแบบพรีเมียมอะไรอย่าง
พรีเมียม
อืมอืมอืม
เงี้ยเออแต่อันเนี้ยสั่งเป็นแบบพรีเมียมมาก็
อ่าอ่า
อืม
ก็แบบ
แพงไหม
สองร้อยกว่าบาท โอเค
อ่า
อ่านี่นะคะแกะแล้วนะ
เอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องนี่เรื่องมันเปิด
ไม่
น่าร
สวย
เฮ้ยเป็น
ักน่ารักนะเนี่ย
เนี่ยเป็นแบบ
สร้อยเป็น
อุ้ยน่าร
ไหนลองเทียบดิ
สร้อย
ัก
สร้อยข้อมือหรือสร้อยคอ
สร้อยคอ
สร้อยคอ
รถโก
rose gold สี rose gold
เออเออสี rose gold เป็นประมาณนี้นะคะคืออะไรสร้อยข้อมือเหรอ
สร้อยข้อมือ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
อ๋อเขาก็จะเลือกมาให้ใช่ไหมว่าเราก็อาจจะไม่รู้
เธอ
ดูแบบ
ว่าสร้อยคอหรือข้อมือหรือเปล่า
ใช่
เออก็น่าสนุกอยู่นะอืม
ดูหรูดูดูหรูมากเลยอันเนี้ยชอบ
เออมาหลู่จะมาดูหรูอะไร
อีกอันนึงก็คือเป็นตุ้มหู
หุยแหละพี่ต้มหูด้วยอ่ะ
เฮ้ยดิ
ตุ้มหูน่ารักดูแบบ
น่ารักเออน่ารัก
ดูผู้ดีอ่ะ
เอาฝากร้านเลย
อ่ะฝากร้านค่ะโซน่าหนึ่งแปดเก้าช็อปนะคะ
เออไปสั่งกันได้
กล่องสุ่มนะคะ
ได้ใน TikTok เท่านั้นใช่ไหมตอนนี้
ใช่ตอนนี้เท่านั้น
ใน TikTok อืมเป็นอันนี้ก็คือเป็นร้านของคุณก๊อฟนะคะ
บอกไปเลยได้
อันนี้เป็นร้านของคุณก๊อฟก็คือเป็นของเพื่อนเราเองนะคะ
สรุปเรื่องให้หน่อยว่าทั้งหมดเรื่องเรา
คือเรื่องของกินมันก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนมันก็เป็นแบบไม่จบไม่สิ้นมีปัญหาให้ได้ทุกคุยกันทุกวันทุกคู่ทุกบ้านทุกครอบครัว
เพราะ เพราะแต่ละคนก็แต่ละลิ้นแต่ละความชอบไม่เหมือนกันเราก็แบบ
ใช่เราก็จะตีกันทุกครั้งอ่ะหลายคนทะเลาะกันเรื่องนี้นะ
จริง ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกอีกหัวข้อหนึ่งเนาะ
ใช่แต่ว่าพอทะเลาะกันเสร็จเดี๋ยวไปกินข้าวก็หาย
ใช
เออเทปต่อไป่จะเป็นอะไรก็ติดตามได้ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ และกด subscribe ด้วยนะคร
เร็วอัยากให้
บ
ฝากด้วยนะคะ
สับถึงเนี่ยคือตอนนี้บอกไปเลยว่าบนไปละ
บนจริง
ถ้า subscribe ถึงเท่าไหร่ก็จะได้ดูเรา
ไปรำ
เราดูนางรำตาจ๋ายายจ๋าอย่างเงี้ย
เออ ตาจ๋ายายจ๋า
เออนะก็ช่วยไปเวลาช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อย
อืม
ช่องใหม่เนาะ
ช่องใหม่น่ารัก
แต่คนไม่ใหม่แล้วชื่อช่องว่ากลับมาแล้วกับรายการ
ระบายระแบ
บ๊ายบายแล้วแม่
้